วันนี้เสนอตอน 体验 สัมผัสประสบการณ์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันภาษาจีนครับ รายการนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำศัพท์วลีและประโยคที่น่ารู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมด้านงานบริการครับ และคำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คือคำว่า 体验 สัมผัสประสบการณ์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์คำว่า 体验 体验 เป็นคำกริยาแปลว่า สัมผัสประสบการณ์ มีวลีอะไรบ้าง 亲身体验 แปลว่า สัมผัสประสบการณ์ด้วยตนเอง体验曼谷的夜市生活แปลว่าสัมผัสชีวิตเมืองราตรีของกรุงเทพ体验本地人的生活习惯แปลว่าสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นค่ะ
หลังจากที่เราได้รับฟังตัวอย่างคำศัพท์และวลีกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนำไปใช้ในสถานการณ์จำลองกันครับ
我们确实感觉到你们这里环境宁静，音乐优雅，有阵阵的香薰味飘过来，让我们一下子就缓解了压力。
请你们真正的来体验一下我们水疗中心的各项服务。
是的，我等不及，马上就想体验了。
我们相信您会沉醉在泰式水疗的体验之中。
คำศัพท์คำนี้นะครับยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับประโยครูปแบบอื่นๆได้อีกในช่วงนำไปใช้ได้ประโยชน์ครับ
มีประโยคอะไรนั้นเราไปดูกันค่ะ หากเราจะพูดว่าฉันอยากอยู่หลายวันหน่อย เพื่อสัมผัสวัฒนธรรม ประเพณีพื้นบ้าน และความเป็นอยู่ของชาวไทย เราจะพูดว่า为体验泰国人生活和民俗文化，我想多待几天。ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ为体验泰国人生活和民俗文化，我想多待几天。หากเราจะพูดว่าฉันอยากสัมผัสวัฒนธรรมล้านนาภาคเหนือของไทยสักหน่อย เราจะพูดว่า我想体验一下泰北ล้านนา文化ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ我想体验一下泰北ล้านนา文化
ช่วงท้ายของรายการเรามีคำคมข้อคิดดีๆมาฝากกันครับ
我们是教人钓鱼，而不是给人钓鱼。พวกเราสอนให้คนตกปลาไม่ใช่ให้ปลาแก่พวกเขา
ก่อนจบรายการเช่นเคยครับ เรามีสถานการณ์จำลองมาให้คุณผู้ชมฟังทบทวนกันอีกรอบครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
我们确实感觉到你们这里环境宁静，音乐优雅，有阵阵的香薰味飘过来，让我们一下子就缓解了压力。
请你们真正的来体验一下我们水疗中心的各项服务。
是的，我等不及，马上就想体验了。
我们相信您会沉醉在泰式水疗的体验之中。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่เคยหวั่น ขอแค่